มีน้ำเปล่าวะไหมค่ะ
นำทีมโดยท่านรอง ประธานสภา ท่านบุญมา เจ้าตัวรองประธานสภาตำบลนางาม
แม่นเลย
ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
เอาพี่น้องครับ คุยกันในฐานที่สามนะครับฐานที่สามเลย
ที่โรงเรียนอนุบาล
ฐานสามก็นะครับ
รองจังหวัดบุรีรัมย์
พอฐานสามแล้วก็นะครับจะค่อยว่าไปยังฐานสองท่านแล้วนะครับ นะ
ที่ฐานสามนะครับ
เราจะไปฐานสามก็นะครับ
ฐานสามได้ไปแล้วนะให้ความสนใจไปยังฐานที่สาม
โดยการสนับสนุนของท่านคุณเกียรติศักดิ์สิงห์ศรีโม่นะครับ มอบความมั่นใจที่งานลูกเจ้าปู่นครเขา
ลูกเจ้าปู่นครขวาว
ขอทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปนะไปกันเนาะใจเย็นๆเย็นๆใจเย็น เอาพี่น้องคุยกันต่อฐานที่สองนะครับไปเลยคุยกันต่อฐานที่สองเอาทีมงานตามฐานสามไป พอไฟมันอั้งนะครับต้องระบายออกให้เพิ่นนะครับมันจะพอแล้วนะครับ เออ
ทีมงานที่สองบอกจากันได้พี่น้องเด้อ
ไปบอกไปจากันครับผมเป็นยังดอกมีแต่บ้านพี่เมืองนอกเขากันเนาะ
เอาก่อน เอาไปก่อน พี่น้องก็ให้ความสนใจไปยังฐานที่สองบนฟ้านั้นขอเวลาสักนิดนะครับเรดาร์ นี่คือรุ่งเรืองประจันศรีจากบ้านแยกตำบลบ้านแยกอำเภออริยภาพ ได้นำบั้งไฟแสนมาบวงสรวงถวาย องค์หลวงปู่มหาธาตุ ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองตลอดไปในฐานที่สองครับ ท่านรุ่งเรืองครับ
ฮะ พอเป็นยังเราท่านบังไฟฐานสามไฟออกไปหอดพื้นฐานที่สองกับพระท่านแล้วนะครับ ฮะ
ขอบคุณเลยได้เลย ขยับต่อไปครับ
เออว่าเป็นยังครับว่าเป็นยังไงใจเย็นๆเอาใจเย็นๆคอยบอกไปจากันนะคอยมีแต่พี่น้องกันเนาะ เออพอเป็นยังไงมันฐานซ้อนกันคือว่าล่ะผมเนี่ยไปกับเป็นมันยากยากนะครับ
พี่น้องห้องขยับเข้ามาครับนี่สามบังเรียงแรกอยู่นี่
เอาพี่น้องนะครับ ช่วงรอบยอดบริจาคจากฟังที่สาฐานสามบนฟ้านะครับให้พี่น้องคุยกันในฐานสองต่อเลยนะครับ คุยกันฐานสองต่อเลยนะครับ รอยอดบริจาคฐานสามก้อนนะครับบนฟ้านะครับ